Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้นะครับ พี่มาสอนน้องๆครับ เกี่ยวกับอนุกรมเรขาคณิตครับทุกคน หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยพี่สอนน้องๆครับ เกี่ยวกับอนุกรมเลขคณิตไปแล้วเนาะนะครับ ทุกคนครับ ถ้าใครยังไม่มีเอกสารนะครับ ถ้าน้องดูใน YouTube น้องสามารถดาวน์โหลดเอกสารครับได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ดูใน Facebook นะครับ ก็ดาวน์โหลดเอกสารครับได้ที่ลิงก์ข้างบนหรือในคอมเมนต์นั่นเองนะครับ ไปดาวน์โหลดเอกสารครับแล้วมาเรียนไปพร้อมๆกันครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปลุยกันดีกว่านะครับ พี่ขอเปิดนะครับกระดานขึ้นมานะครับ ของนะครับหน้าตาวันนี้เราจะเรียนก็คืออนุกรมเรขาคณิต แน่นอนอนุกรมเรารู้แล้วล่ะว่ามันคือซีรีส์หรือคือผลบวกนั่นเองนะครับ อนุกรมเรขาคณิตมันก็คือผลบวกของลำดับเลขาคณิตนั่นเองครับทุกคนครับโอเคปะอนุกรมเรขาคณิตคือผลบวกของลำดับเลขาคณิตนั่นเองเนาะพูดง่ายๆคือถ้านะครับมี เอ หนึ่ง ถึง เอ เอ็น เนี่ยเป็นลำดับ เลขาคณิตนะครับ แก้นิดนึงครับทุกคนเป็นเลขาคณิตนะตรงนี้นะครับ แก้เป็นเลขานะครับเนาะ เลขาคณิตเนาะ ถ้า เอ หนึ่ง ถึง เอ เอ็น เอ เอ็น เนี่ยเป็นลำดับเลขาคณิตนะครับ เอส เอ็น ครับก็คือผลบวก n พจน์แรกใช่ไหมครับทีนี้ลำดับเลขามีพจน์ทั่วไปว่าอย่างไงนะครับพจน์ทั่วไปคืออะไรนะขอทวนสักนิดหนึ่งทุกคนครับลำดับเลขาเนาะพจน์ทั่วไปคือ เอ เอ็น ก็คือ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งนั่นเองเนาะถ้าน้องอยากจะรู้ เอ สอง ใช่ไหมครับน้องก็เปลี่ยนเป็น เอ หนึ่ง ยกกำลัง เอ หนึ่ง คูณกับ r r กำลังหนึ่งจริงไหมถ้าน้องอยากรู้ เอ สาม น้องก็เปลี่ยนเป็น เอ หนึ่ง r กำลังสองไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น ก็คือ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งเมื่อบวกกันไปเรื่อยๆครับอันนี้เป็นการพิสูจน์เนาะเราจะเอาไอ้สมอันเนี้ยพี่ให้เป็นสมการที่หนึ่งใช่ไหมบวกกันแล้วพี่เอาสมการที่หนึ่งคูณ r ครับอ่าคูณ r แล้วพี่ก็ทำไงครับจับ ได้เป็นสมการที่สองเนาะแล้วพี่ก็จับหนึ่งลบสองเดี๋ยวจะเกิดเป็นสูตรครับโอเคปะอีนี้ก็ดึง เอส เอ็น ออกแล้วก็ย้ายหนึ่งลบ r ไปหารโอเคไหมครับดังนั้นสูตรจริงๆแล้วนะครับมันก็คือนะครับมันก็คือมีสองสูตรทุกคนครับ เอส เอ็น ครับเท่ากับ เอ หนึ่ง นะครับคูณกับหนึ่งลบกับ r กำลัง n หารด้วยหนึ่งลบ r โอเคไหมอันนี้คือสูตรที่น้องจะต้องรู้เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับลำดับ A ผลบวกของลำดับเลขาคณิตโอเคไหมครับหรือถ้าน้องเอา r กำลัง n ขึ้นก่อนก็ย่อมได้ทุกคนครับเหมือนกันโอเคไหม r กำลัง n ลบหนึ่งขึ้นก่อนก็ได้แต่ต้องหารออกด้วยอะไรครับ r ลบหนึ่งเห็นไหมจะเอาหนึ่งขึ้นก่อนหรือเอา r ขึ้นก่อนก็ได้ไม่ผิดโอเคไหมครับแต่ตัวเศษกับตัวส่วนต้องหนึ่งขึ้นก่อนเหมือนกันหรือ r ขึ้นก่อนเหมือนกันเนาะโดยที่ r ไม่เป็นหนึ่งครับถ้า r เป็นหนึ่งเกิดอะไรขึ้น ตัวส่วนก็จะเป็นศูนย์ไงทุกคนตัวส่วนเป็นศูนย์ก็หาค่าบ่ได้จริงไหมอ่ะนี่สูตรข้างล่างมันซ้ำครับทุกคนตัดออกไปนะครับสูตรข้างล่างมันซ้ำกับสูตรที่หนึ่งเห็นไหมอันนี้ไม่เอาเนาะเออพี่พิมพ์เกินมานะครับหรือทุกคนครับมันมีสูตรทั่วไปนะครับในกรณีที่เราสามารถรู้พจน์สุดท้ายสองสูตรแรกครับทุกคนสูตรเนี่ยสองสูตรแรกรู้ใช้เมื่อรู้อะไรครับ ใช้เมื่อไม่รู้พจน์สุดท้ายเนาะอ่าใช้เมื่อ ไม่รู้พจน์สุดท้ายครับ ไม่รู้พจน์สุดท้ายนั่นเองครับ โอเคไหมแต่สูตรอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรที่สาม เอส เอ็น คือ เอ หนึ่ง นะครับลบกับ เอ เอ็น R ส่วนด้วยหนึ่งลบ r นี้ใช้เมื่ออะไรครับ ใช้เมื่อรู้พจน์ท้ายครับทุกคนอ่าใช้เมื่อรู้ พจน์ท้ายเห็นไหมครับ สรุปก็คือมีอยู่สามสูตรให้เราได้เลือกใช้จริงไหมครับ สูตรธรรมดาคือใช้เมื่อไม่รู้พจน์ท้ายคือ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง นะครับคูณกับหนึ่งลบ r กำลัง n ส่วนด้วยหนึ่งลบ r หรือน้องจะเอา r ขึ้นก่อนก็ได้ครับเป็น เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง นะครับคูณกับ r กำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วย r ลบหนึ่งก็ได้ไม่ผิดนะครับหรือถ้าน้องรู้พจน์สุดท้ายน้องสามารถใช้สูตรอันนี้ได้เหมือนกันนะฮะ เอส เอ็น คือ เอ หนึ่ง นะครับ ลบกับ เอ เอ็น อาร์ แล้วส่วนด้วยหนึ่งลบ r ก็ได้โอเคไหมอ่ะทีนี้นะครับเราไปดูตัวอย่างการทำ โจทย์กันตัวอย่างการหาผลบวกของอนุกรมเรขาคณิตกันครับทุกคน ตัวอย่างที่หนึ่งครับพี่เลือกมานะครับเขาบอกว่าจงหาผลบวกสิบพจน์แรกทุกคนถ้าหาผลบวกสิบพจน์แรกคือหาอะไรนั่นเองครับหา เอส สิบ จริงไหม เอส สิบ จริงไหมครับของอนุกรมเรขาคณิตอนุกรมนี้แน่นอนครับเราต้องรู้อะไรบ้างรู้ เอ หนึ่ง รู้ R ถูกไหมครับทุกคนครับตอบพี่ได้ไหมว่า เอ หนึ่ง คืออะไรครับ เอ หนึ่ง ก็คือตัวแรกเนาะตัวแรกคือหนึ่งอยากรู้ R ครับสำหรับลำดับเรขาคณิตอยากรู้ R เราจับพจน์ขวาลบพจน์ซ้ายอยู่ไหมไม่ใช่นะครับเราต้องจับพจน์ขวาหารพจน์ซ้ายนั่นเองเนาะอยากรู้ R เนาะจับพจน์ขวาคือสองหารหนึ่งได้สองหรือน้องอาจจะเอาสี่หารสองก็ได้ก็ได้สองเหมือนกันแล้วแต่หรือเอาแปดหารสี่ก็ย่อมได้สองฉะนั้นตอนนี้เราได้ เอ หนึ่ง แล้วนะครับว่าคือหนึ่งแล้วก็ R คือสองนั่นเองนะครับอ่ะงั้นจากสูตรครับทุกคนครับอาจาก เอส เอ็น เราเลือกใช้สูตรหนึ่งหรือสองก็ได้ข้อนี้เราไม่รู้พจน์ท้ายงั้นใช้สูตรหนึ่งกับสองดีกว่านะครับ เอส เอ็น คืออะไรครับ เอส เอ็น คือ เอ หนึ่ง นะครับคูณกับพี่เอา R เอาสูตร R ขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ เอ หนึ่ง R กำลัง A ลบหนึ่งนะครับแล้วส่วนด้วย R ลบหนึ่งเนาะแทนเลขลงไปครับอย่ารู้ เอส สิบ เนาะ เอ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ เอ หนึ่ง เป็นหนึ่งครับ R เป็น R เป็นสองครับกำลังสิบลบหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วยสองลบหนึ่งครับอ่าทีนี้คิดเลขครับทุกคนครับ คิดเลขครับจะได้เท่าไหร่เนี่ยข้างบนเป็นหนึ่งเนาะ นะครับอ่า เอส สิบ นะ ข้างบนเป็นหนึ่งคูณกับสองกำลังสิบใช่ไหมสองกำลังสิบเป็นเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพันยี่สิบสี่ทุกคนลบออกหนึ่งข้างล่างสองลบหนึ่งเป็นหนึ่งอยู่แล้วช่างเขาไม่เขียนแล้วนะครับงั้นคำตอบสุดท้ายนะผลบวกสิบพจน์แรกก็หนึ่งพันยี่สิบสี่ลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งพันยี่สิบสามนั่นเองครับจบเสร็จสิ้นสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งโอเคปะไม่งงเนาะไม่งงนะครับอ่ะทีนี้ไปดูตัวอย่างที่สองครับเขาบอกว่าจงหาผลบวกอะไรครับแปดพจน์แรก แปดพจน์แรกของลำดับต่อไปนี้แน่นอนครับหา เอส แปด แน่ๆหา เอส แปด แน่ๆนะครับ ทีนี้ตอบพี่ได้ไหมว่า เอ หนึ่ง คืออะไรครับ เอ หนึ่ง แน่นอนตัวแรกสุดคือหนึ่งครับ R ละ R R จับพจน์ทางขวาลบไอ้หารพจน์ทางซ้ายพี่จะไปลบแล้วนะครับลบพจน์ทางขวาเป็นอะไรครับลบหนึ่งส่วนสองจริงไหม หารด้วยหนึ่งก็ได้เท่าไหร่ครับก็ได้ลบหนึ่งส่วนสองหรือน้องจะจับหนึ่งส่วนสี่หารหนึ่งส่วนสองไอ้หารลบหนึ่งส่วนสองก็ได้ติดลบหนึ่งส่วนสองเหมือนกันอันนี้ r ติดลบแล้วนะฉะนั้นครับใช้สูตรอ่ะ จากสูตรครับ อันนี้ใช้สูตรหนึ่งกับสองเนาะเพราะไม่รู้พจน์สุดท้ายนะครับจาก เอส เอ็น นะพี่ขอลองใช้อีกสูตรหนึ่งแล้วกันเอาหนึ่งขึ้นก่อนครับหนึ่งลบ r กำลัง n เนาะส่วนด้วยหนึ่งลบ r แล้วกันโอเคปะนะครับนะครับอ่ะแทนค่าลงไปครับอยากรู้ เอส แปด ใช่ไหม เอ หนึ่ง คือหนึ่งครับแล้วก็หนึ่งลบกับ r r คือติดลบหนึ่งส่วนสองครับกำลังแปดเนาะ ส่วนด้วยหนึ่งลบกับ r ก็คือลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ โอเคนะโอเคนะครับคิดเลขครับทุกคนคิดเลขข้างบนนี่ลบๆนะครับ เอส แปด เนาะ เอส แปด นะครับหนึ่งเอาไปคูณตรงนี้ไม่ไม่ต้องเขียนต่อก็ได้จริงไหมเพราะหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวเดิมเนาะงั้นข้างในทุกคนครับลบหนึ่งกำลังสองเมื่อยกกำลังแปดเป็นบวกไหมเป็นบวกอยู่ดีจริงไหมครับตัวเลขลบยกกำลังด้วยเลขคู่เป็นบวกแน่ๆงั้นข้างบนก็เป็นบวกแน่นอนครับพี่จะเขียนเป็นหนึ่งนะครับอ่าหนึ่ง หนึ่งนะครับลบกับอะไรครับหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังแปดก็ย่อมได้จริงไหม ข้างล่างลบๆเป็นบวกเนาะพี่บวกกันเลยได้ไหมหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองก็กลายเป็นสามส่วนสองครับทุกคน โอเคเนาะอ่ะทีนี้ข้างบนแหละทุกคนหนึ่งส่วนแปดไอ้หนึ่งส่วนสองยกกำลังแปดคือหนึ่งส่วนด้วยสองร้อยห้าสิบหกครับ ส่วนด้วยสามส่วนสองโอเคไหมข้างบนลบกันครับทุกคนอ่ะพี่ขยับมาเขียนต่อนะอีกซีกหนึ่งนะครับ ฉะนั้น เอส แปด ครับ เอส แปด นะครับ ข้างบนลบกันก็กลายเป็นสองห้าหกลบสองไอ้สองห้าหกลบอะไรเนี่ยลบหนึ่งก็กลายเป็นสองร้อยห้าสิบห้าใช่ไหมข้างบนลบกันส่วนด้วยสองห้าสิบหกแล้วหารด้วยสามส่วนสองทุกคนเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนครับกับส่วนเป็นเศษเดี๋ยวตัดกันเสร็จสิ้นแล้ว เอส แปด ครับจะมีค่าเท่ากับแปดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับฝากไปคิดต่อนะครับโอเคเนาะแบบนี้นะครับตัวอย่างสองตัวอย่างนี้เป็นการฝึกการใช้สูตรสำหรับอนุกรมเรขาคณิตเนาะเพื่อความคล่องขึ้นนะครับฉะนั้นครับทุกคนเรียนกับพี่ทุกครั้งก่อนที่จะจากการสำหรับทุกวันนะครับพี่ก็จะต้องมีโจทย์ฝึกพลังยุทธนะโอเคอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งครับวันนี้พี่เลือกมาสามข้อนะครับไปข้อดูข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ ข้อนี้น่าสนใจนะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรนะครับเขาบอกว่าอนุกรมเลขาอนุกรมหนึ่งมีผลบวกสี่พจน์แรกทุกคนครับผลบวกสี่พจน์แรกเป็นหกสิบนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่า เอส สี่ เท่ากับ หกสิบ โอเคไหมและเขาบอกว่ามีพจน์ที่สี่เป็นสี่เท่าของพจน์ที่สองครับ บอกมาพจน์ที่สี่เนี่ยเป็นสี่เท่าของพจน์ที่สองนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าพจน์ที่สี่เป็นสี่เท่าของพจน์ที่สองคือ เอ สอง นั่นเองเขาบอกว่าจงหาผลบวกแปดพจน์แรกทุกคนครับแปดพจน์แรกผลบวกแปดพจน์แรกคือหา เอส แปด โอเคมาเป้าหมายคือหา เอส แปด ครับ หา เอส แปด นะครับว่า เอส แปด คืออะไรทีนี้เราเริ่มจากเงื่อนไขครับการที่เราจะหา เอส แปด ได้ในสูตรเนี่ยมันต้องติด เอ หนึ่ง กับ R จริงไหมงั้นเราต้องหา เอ หนึ่ง กับ R ให้ได้จากเงื่อนไขสองไฮไลท์ที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองกับสีม่วงนะครับทีนี้ทุกคนครับจากสีอะไรครับจากสีเหลืองก่อนนะครับผลบวกสี่พจน์แรกเป็นหกสิบทีนี้จากสูตรครับสูตรว่ายังไงนะจาก เอส เอ็น เอส เอ็น เป็นอะไรครับ เอส เอ็น คือ เอ หนึ่ง นะครับแล้วก็หนึ่งลบกับ R กำลัง n เนาะหรือน้องจะใช้ r กำลัง n ลบหนึ่งก็ได้นะครับไม่ว่านะครับ ส่วนที่หนึ่งลบ r เนาะฉะนั้น เอส สี่ ครับ เอส สี่ พี่ก็แทนไป เอส สี่ นะครับ เอส สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง นะครับคูณกับหนึ่ง r กำลังสี่จริงไหมส่วนด้วยหนึ่งลบ r แทน เอส สี่ ด้วยหกสิบครับทุกคนครับใช่ไหมผลบวกสี่พจน์แรก หกสิบก็เท่ากับ เอ หนึ่ง ครับ แล้วก็หนึ่งลบ r กำลังสี่เนาะส่วนด้วยหนึ่งลบ r โอเคติดขอติดไปก่อนนะครับเป็นสมการที่หนึ่งครับทุกคนโอเคไหมพี่ขอติดเป็นสมการที่หนึ่งไว้นะครับนะครับนะครับ อ่ะทีนี้อีกเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขสีม่วงที่พี่ไฮไลท์ เอ สี่ เป็นสี่เท่าของ เอ สอง ครับอ่ะจากจากทุกคน จากครับ เอ สี่ นะครับเป็นอะไรครับเป็นสี่เท่าของ เอ สอง นะทุกคนครับ เอ สี่ เป็นสี่เท่าของ เอ สอง แสดงว่าพจน์ทั่วไปของลำดับเลขาคณิตสูตรว่ายังไงพจน์ทั่วไปพจน์ทั่วไปของลำดับเลขาคือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งจริงไหมอันนี้คือสูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเลขาจริงไหมอ่าฉะนั้นทุกคนครับถ้าพี่อยากรู้ เอ สี่ เอ สี่ พี่จะเขียนเป็น เอ หนึ่ง r กำลังสี่ลบหนึ่งก็คือสามจริงไหมอ่า สี่ นะครับคูณกับ เอ สอง พี่เขียนเป็น เอ หนึ่ง r กำลังหนึ่งคือสองลบหนึ่งโอเคปะตอนนี้ทุกคนครับพี่เอา เอ หนึ่ง ตัด เอ หนึ่ง ทิ้งเอา r ย้ายไปหาร r กำลังสามเนาะเหลือ r กำลังสองเท่ากับสี่ r กำลังสองเท่ากับสี่นั่นหมายความว่า r ของพี่คือบวกหรือไม่ก็ลบสองนั่นเองครับ ตอนนี้พี่ได้ r มาแล้วครับ โอเคปะ r พี่บวกหรือไม่ก็ลบสองนั่นเองทุกคนครับเราก็ลองแทนค่านะครับถ้านะครับถ้าถ้าถ้า ถ้า r เป็นสองดูซิว่า เอ หนึ่ง จะเป็นอะไรเราก็แทน r เท่ากับสองลงในสมการที่เท่าไหร่ครับ ลงจะลงในในในนี้ก็ได้ทุกคนเนี่ยลงในนี้ก็ได้ เออลงในนี้หรือลงใน เอส แปด นี้ก็ได้ S S เอส สี่ นี้ก็ได้ครับ ไม่ว่ากันโอเคไหมถ้านะครับน้องลองไปพี่ฝากไปไปไปแทนต่อนะถ้า r เป็นสองครับเดี๋ยวน้องจะคิด เอ หนึ่ง ครับได้เท่ากับเท่านี้ ไปแทนที่ไหนก็ได้นะสักสมการหนึ่งนะครับโอเคไหมนะครับ เดี๋ยว เอ หนึ่ง จะได้สี่ครับทุกคน อ่าเมื่อ เอ หนึ่ง เป็นสี่ครับอยากหา เอส แปด ใช่ไหม นะครับบางคนสงสัยพี่มันมี R อยู่สองตัวจะตอบไงดีก็ตอบสองตัวหรืองั้นเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ให้ดูว่าไม่ว่า R จะเป็นตัวไหนครับคำตอบเท่ากันโอเคไหมอ่ะถ้าน้องได้ เอ ไอ ได้ R เป็นสองนะครับ เอ หนึ่ง น้องก็เป็นสี่ฝากไปแทนในหนึ่งนะครับอันนี้ฝากไปแทนเป็นการบ้านนะครับแทนในหนึ่งก็ได้นะแทนในไหนก็ได้นะอ่ะแทนในหนึ่งก็ได้อ่ะแทนในหนึ่งนะครับ โอเคนะฝากไปแทนนะครับ เอส แปด ครับทุกคน เอส แปด จะได้นะครับก็ เอ หนึ่ง ด้วยสี่จริงไหมสี่คูณกับหนึ่งลบ อาร์ อาร์ คือสองกำลังสี่ครับแล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งลบกับสองครับเดี๋ยวไปคิดเลขต่อครับน้องจะได้หนึ่งศูนย์สองศูนย์ โอเคป่ะ เอ แปด ได้เท่านี้ถ้า R เป็นสองนะและทุกคนครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า R เป็นลบสอง ถ้า R เป็นลบสองครับดูซิ เอ หนึ่ง จะเป็นอะไร เอ หนึ่ง ครับของน้องจะกลายเป็นติดลบสิบสองครับแล้วน้องแทนลงไป นะครับจะได้ เอส แปด ครับ เอส แปด เป็น เอ หนึ่ง ก็คือลบสิบสองใช่ไหมแล้วก็ R เป็นลบสองเนาะอ่าลบ ลบสองนะครับ เอาเป็นหนึ่งก่อนเนาะหนึ่งลบกับลบสองกำลังสี่นะครับไม่ใช่กำลังสี่ทุกคนพี่เบลอนะกำลังแปดนะฮะอันนี้เป็นกำลังแปดนะเออกำลังแปด อ่ากำลังแปดนะครับส่วนด้วยหนึ่งนะครับแล้วก็ลบกับลบสองครับโอเคไหมเดี๋ยวไปคิดเลขต่อได้เท่ากันทุกคน ไม่ว่าน้องจะใช้ R ตัวไหนครับค่าที่ได้ก็เท่ากันคือหนึ่งศูนย์สองศูนย์นั่นเองโอเคไหมฝากไปคิดเป็นการบ้านนะครับอันนี้พี่คิดให้แล้วนะครับฝากคิดต่อว่าใช่หนึ่งศูนย์สองศูนย์หรือเปล่านะครับโอเคเนาะอ่ะอีกสักข้อหนึ่งครับข้อนี้ก็น่าสนใจครับเออมีลงมีล็อกมาเกี่ยวข้องด้วยอ่ามันเลยทีนี้นะครับอ่ะไปดูข้อที่สองครับ พี่ขยายขยายนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าถ้าสามกำลังสองครับคูณสามกำลังสี่คูณสามกำลังแปดคูณไปเรื่อยๆจนถึงสามยกกำลัง สอง เอ็กซ์ จะเท่ากับยี่สิบเจ็ดครับยกกำลังเจ็ดล็อกหกสิบสี่ฐานสองว้าวนะครับและเขาต้องการอยากจะรู้ว่าค่า x เนี่ยเป็นอะไร อ่าทีนี้ต้องจัดรูปก่อนครับทุกคนจัดรูปไอ้เจ้าที่มันรุงรังแบบนี้ทุกคนครับสังเกตไหมว่ามันคูณกันเนี่ยเลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกันคือฐานสามจริงไหม คูณกันจับเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันครับมาบวกกันเนาะงั้นพี่จัดรูปใหม่ก็จะกลายเป็นสองบวกกับสี่เนาะบวกกับแปดครับบวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสองกำลัง x โอเคไหมครับส่วนฝั่งนี้นะครับพี่ก็เขียนใหม่ทุกคนครับ พี่เขียนเป็นอะไรครับพี่เขียนเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะอ่ะยี่สิบเจ็ดยกกำลังด้วยยกกำลังด้วยเจ็ดครับ ล็อกเนาะล็อกล็อก หกสิบสี่ตัวนี้พี่เขียนเป็นสองกำลังหกได้ไหมก็ย่อมได้จริงไหมครับทีนี้สิ่งที่น้องควรจะต้องรู้คือคุณสมบัติของล็อกครับ คุณสมบัติของล็อกข้อแรกก็คือถ้านะครับเป็นล็อก A ฐาน A จะยุบได้ หนึ่ง จริงไหมอันนี้พี่ทบทวนคุณสมบัติล็อกด้วยนะ ถ้าใครอยากต้องการเรียนเรื่องลอการิทึมพี่ก็ลงคลิปเรียบร้อยแล้วทั้งใน YouTube และใน Facebook ครับไปดูกันได้เลย เมื่อวานนี้พี่เพิ่งแปะลิงก์ของม .สี่ ซึ่งฟังก์ชันลอการิทึมอยู่ของม .สี่ ไปดูกันได้นะครับส่วนส่วนถ้าใครต้องการดูในเพจก็ได้เลยนะไปไล่ดูอีตรงลอการิทึมเนาะเออไล่ดูได้เลยใน YouTube ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามด้วยนะฝากกด subscribe ช่อง YouTube พี่ด้วยนะครับโอเคล็อก A ฐาน A ได้หนึ่งครับและอีกอันนึงครับถ้านะครับน้องมีนะครับสมมุติว่าน้องมีล็อก A กำลัง m และกันฐาน b เนาะเราสามารถตบ m มาคูณข้างหน้าล็อกได้ครับ โอเคปะอันนี้คุณสมบัติที่น้องจะต้องรู้นะครับฉะนั้นทุกคนครับฝั่งซ้ายพี่เขียนเหมือนเดิมก่อนสองบวกสี่บวกแปดบวกไปเรื่อยๆจนถึงสองกำลัง x เนาะส่วนอันนี้ครับน้องสังเกตตัวหกไหมหกตัวนี้พี่ตบมาคูณกับเจ็ดได้ใช่ไหมเป็นเลขชี้กำลังอ่ะโอเคไหมโดยใช้คุณสมบัติข้อนี้นี่เองโอเคไหมครับตบมากลายเป็นยี่สิบเจ็ดยกกำลังสี่สิบสองใช่ไหมหกคูณเจ็ด สี่สิบสองแล้วก็ล็อกสองฐานสองครับทุกคนครับแล้วล็อกสองฐานสองฐานเหมือนกันเลยยุบหายไปเลยจริงไหมนี่คุณสมบัติข้อนี้งั้นยุบหายไปตอนนี้เหลือแค่สามกำลังสองบวกสี่ครับบวกแปดบวกไปเรื่อยๆจนถึงสองกำลัง x เนาะเท่ากับยี่สิบเจ็ดกำลังสี่สิบสองครับตรงนี้ไม่งงนะทีนี้ครับน้องจะสังเกตว่าสองฝั่งเนี่ยเป็นเลขยกกำลังเราสามารถแปลงยี่สิบเจ็ดตัวนี้ครับให้เป็นเลขยกกำลังฐานสามได้อ่ะฝั่งซ้ายเหมือนเดิมอยู่นะสอง สามยกกำลังสองบวกสี่บวกแปดครับบวกไปเรื่อยๆจนถึงสองกำลัง x นะครับส่วนฝั่งนี้ยี่สิบเจ็ดคือสามกำลังสามครับแล้วทั้งหมดกำลังสี่สิบสองอ่ะพี่ทำแบบละเอียดแล้วกันนะครับอ่ะสามกำลังสองบวกสี่เนาะบวกแปดบวกไปเรื่อยๆจนถึงสองกำลัง x ครับสามกำลังสี่ทั้งหมดกำลังสี่สิบสองเราจับเลขชี้กำลังมาคูณกันได้คุณสมบัติเลขยกกำลังทุกคนกลายเป็นสามยกกำลังหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับอ่าครับพี่แบ่งซีกตรงนี้กันเนาะตึ้งอ่านี่แบ่งเป็นเส้นปะกั้นไว้นะครับโอเคเนาะฉะนั้นทุกคนครับตอนนี้ฐานเราเหมือนกันแล้วคือฐานสาม สองฝั่งเท่ากันเป็นสมการงั้นเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากันด้วยครับงั้นเราจะได้ครับเราได้ว่า อีสองบวกกับสี่เนาะบวกแปดบวกไปเรื่อยๆครับจนถึงสองกำลัง x เนี่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหกโอเคปะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหกฉะนั้นครับทุกคนสังเกตว่าฝั่งนี้เป็นอนุกรมเลขาคณิตจริงไหมเพราะมันเป็นลำดับเลขคณิตไงสอง สี่แล้วก็แปดจริงไหมครับเป็นอะไรครับอนุกรมเลขาคณิตโอเคปะที่รู้พจน์สุดท้ายด้วยครับ โอเคปะทีนี้เรามีสูตรสูตรหนึ่งของอนุกรมเรขาคณิตเมื่อกี้นี้ที่เพิ่งเราเรียนมา คือถ้ารู้พจน์ถ้ารู้พจน์ท้ายสูตรเลยนะ เอส เอ็น คืออะไรครับ ทุกคนตอบได้ไหม ถ้าตอบไม่ได้ย้อนกลับไปดู เอส เอ็น คืออะไรครับ สูตรที่รู้พจน์ท้าย เอ หนึ่ง ลบกับ เอ เอ็น อาร์ นะครับ ส่วนด้วยหนึ่งลบ r อ่า เอ หนึ่ง นะครับ เป็นเท่ากับเท่าไหร่นะ เอ หนึ่ง นะครับ ลบกับอะไรครับ ลบกับอะไร ตอบเพียงดังเมื่อกี้นี้ ตอบใหม่ ตอบใหม่ ลบกับ a n r จริงไหมส่วนด้วยหนึ่งลบ r อันนี้คือสูตรเมื่อรู้พจน์ท้าย งั้นพี่ถามหน่อย ข้อนี้นะครับ เอ หนึ่ง เป็นอะไรครับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เป็น สอง จริงไหม เอ เอ็น เป็น สองกำลัง x r r เป็น สอง จับ สี่ หาร สอง ได้ สอง หรือจับ แปด หาร สี่ ก็ได้ สอง งั้นเข้าสูตรครับ ผลบวกตัวนี้ก็เป็น เอ หนึ่ง คือ สอง ครับ ลบกับอะไรครับ สอง นะครับ เห็นไหมลบกับอะไร สองกำลัง x คูณกับ r r คือ สอง จริงไหม แล้วก็ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยหนึ่งลบ r เนาะหนึ่งลบสอง ตรงนี้งงปะไม่งงนะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ อ่าโอเคนะ เสร็จแล้วครับ ข้างล่างลบกันได้ติดลบเนาะ อ่าลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกก่อนนะ ข้างล่างติดลบหนึ่งแน่นอนละ อีนี้ดึงสองออกได้ใช่ไหมอ่ะสองออกดึงออกนะ เป็นหนึ่งลบกับสองกำลัง x นะครับ ส่วนด้วยลบหนึ่งจริงไหม ไม่งงนะ ไม่งงนะ ทีนี้นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงดี ทำไงต่อครับ คิดเลขต่อเนาะ อ่า คิดเลขต่อนะครับ แก้สมการ ลบหนึ่งย้ายขึ้นไปคูณเป็นติดลบแล้วจริงไหมนะครับ เป็นสองคูณกับนะครับสองคูณกับหนึ่งลบสองกำลัง x เนาะ เท่ากับติดลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกพี่ทำแบบละเอียดแล้วกันเนาะนะครับ ทีนี้ย้ายสองไปหารครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งลบกับสองกำลัง x เนาะ เท่ากับเอาสองไปหารสอง หกใช่ไหม ติดลบเนาะสอง หก สิบสอง สอง สาม หก เอาหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นสองกำลัง x เท่ากับติดลบหกสิบสี่ เอาลบคูณตลอดครับ เป็นสองกำลัง x เท่ากับหกสิบสี่ครับ และหกสิบสี่คือสองกำลังอะไรตอบพี่ได้ไหมหกสิบสี่คือสองกำลังหกครับ จบไหมงั้น x เป็นอะไรครับ ดังนั้น x เท่ากับหกนั่นเอง เพราะฐานเหมือนกันแล้วครับ ฐานคือสองโอเคปะแบบนี้ โอเคไหม ถ้าใครยังไม่เก็ตตรงไหนยังไม่เข้าใจเนาะ พี่อธิบายเร็วไปนะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วก็หรือจะทัก inbox มาหาพี่ก็ได้เนาะ ทั้งใน Facebook และในใน YouTube เลยนะครับ พี่จะอธิบายให้น้องใหม่อย่างละเอียดและแน่นอน โอเคไหมอยากให้ทุกคนได้จริงๆครับ ถ้าไม่เข้าใจอย่าเก็บไว้นานนะครับ ถามทันทีเลยนะครับ จะได้ไม่สะสมไว้ ถ้าน้องไม่เข้าใจนิดนึงแล้วน้องไม่ถามเนี่ย มันจะสะสมเป็นไม่เข้าใจตัวใหญ่นะครับ โอเคเนาะนะครับงั้นถามทันทีนะครับ โอเค ก่อนจะจากกันครับวันนี้พี่ปิดท้ายเหมือนมันไม่ครบ ถ้ามันไม่มี pat หนึ่งโอเคปะเหมือนมันไม่ครบอะเหมือนมันไม่สุดอะทุกคนวันนี้ อ่ะมาดูครับ ข้อที่สามครับ เขาบอกว่าลำดับเลขาชุดหนึ่งครับมีอัตราส่วนร่วมครับเป็นจำนวนจริงบวกย้ำว่าอัตราส่วนร่วมเป็นจำนวนจริงบวกเป็นเลขบวกนั่นเองเนาะเขาบอกว่าถ้าผลบวกสองพจน์แรกครับเท่ากับยี่สิบครับผลบวกสองพจน์แรก เท่ากับยี่สิบและผลบวกของสี่พจน์แรกครับเท่ากับหกสิบห้าบอกมาผลบวกสี่พจน์แรกเนาะเท่ากับหกสิบห้า แล้วก็ถามว่าผลบวกของหกพจน์แรกครับเท่ากับเท่าไหร่ หกพจน์แรกนะครับโอเคนะครับทุกคนครับพี่เขาเขียนแบบนี้แล้วกันครับ เราไม่รู้หรอกว่าลำดับอันนี้มันเป็นลำดับหน้าตาที่เลขมันเป็นอะไรจริงไหมแต่รู้แค่ว่าผลบวกสองพจน์แรกนะครับคือยี่สิบนะครับก็คือพูดง่ายๆคือ s ยี่สิบ เอ s สองเนาะ เท่ากับยี่สิบแล้วก็อะไรครับผลบวกอะไรอีกผลบวกของสี่พจน์แรกเป็นหกสิบห้า s สี่ เท่ากับหกสิบห้าโจทย์ต้องการอยากถามอะไรครับอยากรู้ s หก เท่ากับเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ เอ หนึ่ง ไม่รู้ R เลยจะไปหา s หกก็ สุ่มๆไปหาเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับงั้นพี่ขอเขียนแบบนี้ครับลำดับอย่างที่พี่บอกว่าเราไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นเลขอะไรใช่ไหมครับแต่เรารู้ว่าลำดับเลขาเนี่ยมันต้องอยู่ในรูปแบบนี้แน่นอนอ่ะสมมติเป็น เอ หนึ่ง ตัวแรกตัวต่อไปเป็น เอ หนึ่ง อาร์ จริงไหมตัวต่อไปเป็น เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสองโอเคไหม แล้วก็ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสามแล้วก็ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสี่ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังห้าจริงไหมไปเรื่อยๆแบบนี้จริงไหมครับ โอเคเนาะแล้วรู้ว่า เอส สอง คือยี่สิบแสดงว่าผลบวกสองพจน์แรกคือตรงนี้ เอ หนึ่ง บวกกับ เอ หนึ่ง อาร์ เท่ากับยี่สิบจริงไหมอ่า โอเคเนาะเราจะได้ว่า เอ หนึ่ง บวกกับ เอ หนึ่ง อาร์ เท่ากับยี่สิบจริงไหมอันแรก อ่ะพี่ติดไว้เป็นสมการที่หนึ่งก่อนอ่ะ ต่อไปเรารู้อีกเงื่อนไขหนึ่งคืออะไรครับ เอส สี่ คือหกสิบห้านั่นหมายความว่าถ้าพี่จับ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง อาร์ ครับบวก เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสองเนาะ แล้วก็บวกกับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสามใช่ไหมครับ เท่ากับหกสิบห้า ติดไว้เป็นสมการที่สอง ทุกคนครับสองสมการสองตัวแปรน่าจะลบกันได้แล้วล่ะ พี่จับสมการสองครับลบสมการหนึ่งดูซิเกิดอะไรขึ้นพี่จับสองลบลบสมการหนึ่งงั้นอีนี่ตัดหายจริงไหมปัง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 เหลือแค่อะไรครับเหลือแค่เหลือแค่ เอ หนึ่ง จริงไหม เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสองเนาะ แล้วก็อะไรครับบวกกับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสามเนาะเท่ากับหกสิบห้าลบยี่สิบได้สี่สิบห้าทุกคนครับ โอเคไหมเสร็จแล้วทุกคนมีอะไรเป็นตัวร่วมเนี่ย มี r กำลังสองเป็นตัวร่วมพี่ดึง r กำลังสองออกนะดึง r กำลังสองปุ๊บเกิดเป็นอะไรครับเกิดเป็น เอ หนึ่ง บวกกับอะไรครับ เอ หนึ่ง อาร์ เท่ากับสี่สิบห้าน้องจ๋าคนดี ของพี่คนนี้ น้องครับ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง อาร์ เลยตอบพี่ได้ไหม เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง อาร์ คือยี่สิบงั้นแทนกลับเข้าไปด้วยยี่สิบจริงปะงั้น r กำลังสองคูณกับยี่สิบนั่นเองครับอ่านี่ครับจบไหมเท่ากับสี่สิบห้าเนาะ โอเคไหมครับงั้นย้ายยี่สิบไปหารสี่สิบห้านะอ่ะพี่ขอแบ่งอีกซีกหนึ่งนะครับ นะครับงั้นตอนนี้นะครับอ่ากำลังสองของพี่ก็จะกลายเป็นสี่สิบห้าส่วนด้วยยี่สิบทอนไปเศษส่วนอย่างต่ำนี่ครับเอาแม่อะไรเนี่ยแม่ห้าได้ไหมห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบแสดงว่าแสดงนั่นเองเนาะ <laughs> อ่าของพี่ก็จะกลายเป็นบวกหรือไม่ก็ลบเท่าไหร่ครับ สามส่วนสอง แต่เขาบอกว่ามีอัตราส่วนร่วมเป็นจำนวนบวก นี่ แสดงว่าจะเป็นติดลบบ่ได้งั้นได้แค่ตัวเดียวคือสามส่วนสองครับ โอเคปะได้ตัวเดียวคือสามส่วนสองนั่นเองครับทีนี้ทุกคนครับเราอยากจะหาผลบวกของอะไรเนี่ย หกพจน์อ่าหาผลบวกหกพจน์จบปะจำเป็นต้องหา เอ หนึ่ง ด้วยไหมเนี่ยนะครับไปดูนะ ว่ามันไม่จำเป็นดูให้ดี ต้องการหา เอส หก เนาะ เอส หก ทุกคนครับมันคือ เอ หนึ่ง อาร์ บวกกับ A ไม่ใช่ เอ หนึ่ง อาร์ เอ หนึ่ง ก่อนเนาะ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง อาร์ นะบวกกับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสองนะครับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสามบวก เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสี่และบวกกับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังห้าจริงไหมซึ่ง เอ หนึ่ง นะครับบวกกับ ทุกคนครับเรารู้ผลบวกสี่พจน์แรกคือตรงนี้อีทั้งพจน์สี่พจน์แรกเป็นเท่าไหร่ ผลบวกสี่พจน์แรกเรารู้แล้วว่าคือ สี่สิบห้าป่ะเอ้ยไม่ใช่หกสิบห้าป่ะหกสิบห้าเนาะเพราะผลบวกสี่พจน์แรกหกสิบห้างั้นอีติ่งทั้งติ่งพี่แทนด้วยหกสิบห้าครับ อ่ะไฮไลท์สักนิดนึงเผื่อเผื่อบางคนยังไม่รู้เมื่อกี้พี่ไฮไลท์อ่ะสีม่วงเนาะ สีอะไรวะเมื่อกี้สีฟ้าสีฟ้าเออจะได้เหมือนกัน นะครับตรงนี้เนาะหกสิบห้าครับ จริงไหมผลบวกหกพจน์ไอ้สี่พจน์แรก ทีนี้ทุกคนครับสองตัวท้ายพี่มีอะไรเป็นตัวร่วมพี่ดึงออกได้ไหมพี่ดึง r กำลังสี่ได้ไหม พี่ดึง r กำลังสี่ออกนะครับอ่ะบวกกับ r กำลังสี่นะ ข้างในเหลือ เอ หนึ่ง เนาะแล้วก็บวกกับ เอ หนึ่ง อาร์ ครับแล้ว เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง อาร์ คืออะไรอีกเหมือนกันครับโอ้โหมันมันจริงมันสวยงามจริงข้อนี้ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง อาร์ คือยี่สิบอีกจริงไหม อ่ะงั้น เอส หก ครับคืออะไรเอ่ยหกสิบห้า R เรารู้แล้วคือสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสี่เนาะ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง อาร์ คือยี่สิบ ฝากน้องไปคิดเลขต่อนะเดี๋ยวสุดท้ายครับจะได้คำตอบนะ สี่รวมแล้วจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบหกครับจุดสองห้า ติดเป็นทศนิยมสักนิดหนึ่งฝากไปคิดต่อเป็นการบ้านแล้วกันนะครับว่าไอ้เจ้าเนี้ยไอ้ เอส หก ตรงเนี้ยครับมันได้คำตอบเป็น หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสองห้า ได้เยี่ยงไรโอเคปะถ้าน้องมีตรงไหนสงสัยก็ถามพี่แล้วกันนะ inbox หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับยินดีจะมาตอบทุกคนอย่างแน่นอนเนาะและถ้าน้องเห็นว่าคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและคนที่น้องรักเนาะหรืออยากจะแชร์เก็บไว้ดูซ้ำๆครับก็แชร์ได้เลยครับฝากกดไลค์และกดแชร์แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักรวมทั้งตัวน้องเองด้วยนะครับถ้าติดถ้าชื่นชอบพี่หรือคิดถึงพี่ติดตามพี่ครับจากเพจนี้เลย ว้าวคณิตมันโคตรง่ายเนาะทั้งใน YouTube และใน Facebook ครับ ชื่อเดียวกันเนาะใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันตอนนี้ใกล้จะจบเนื้อหาทั้งหมดของม.ปลายแล้วที่พี่ลงในช่องและในเพจนะครับ สามารถไปเรียนย้อนหลังดูซ้ำๆได้เลยครับทุกคนอยากให้ทุกคนเก่งคณิตศาสตร์ไปพร้อมๆกันจริงๆเนาะเออและฝากสุดท้ายครับก่อนจะจากกันพี่ขอประชาสัมพันธ์ไม่ใช่ประชาสัมพันธ์ โปรโมทคอร์สนิดนึงเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนแบบจัดเต็มนะครับพี่ก็มีคอร์สออนไลน์สำหรับเรื่องนี้นะครับลำดับและอนุกรมเนาะ ก็ ถ้าใครสนใจก็ลองไปคลิกไปดูที่ร้านค้าก็ได้แล้วเลือกที่คลาสที่สิบสำหรับถ้าเป็นลำดับอนุกรมนะครับ คลาสละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเรียนได้ หนึ่ง ปีเต็มครับทวนซ้ำกี่รอบก็ได้ มีหนังสือเล่มสีเขียวแบบนี้สีทั้งเล่มนะครับย้ำว่าสีทั้งเล่มส่งให้ถึงบ้านครับและก็มีไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ด้วยเพื่อน้องจะโหลดเก็บไว้ใน iPad ในไปเรียนใน iPad ก็ได้เนาะแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้หนังสือถึงบ้านหนึ่งเล่มอยู่แล้ว หรือในกรณีที่หนังสือน้องหายหรือน้องชำรุดน้องเอาไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยไปปริ้นใหม่ได้เลยเนาะแน่นอนครับพี่จะดูแลน้องจนกว่าจะจบคอร์สหรือจบคอร์สไปแล้วพี่ก็จะดูแลน้องจนกว่าจะสอบติดได้เลยเนาะแล้วในในเนื้อหาในคลาสเนี่ยพี่จะสอนเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการทำโจทย์ครับนอกจากเนื้อหาพื้นฐานแล้วยังมีเนื้อหา advance ครับยังมีฝึกการทำโจทย์จากง่ายนะครับไปถึงขั้นยาก แล้วก็ยังสอดแทรกแบบฝึกหัดของพี่เนี่ยจะเป็นข้อสอบจริงนะย้ำว่าข้อสอบจริงของเป็น Onet วิชาสามัญแล้วก็ PAT หนึ่งเนาะเหมือนน้องเรียนคอร์สเนี้ยครับลงได้ทั้งอะไรครับลงได้ทั้งคอร์สตะลุยโจทย์ย่อมๆเลยนะครับฝึกทำโจทย์ได้เลย สนใจ inbox ได้เลยเนาะโอเค เจอกันพรุ่งนี้เหมือนเดิมครับ วันนี้ลาไปก่อน bye bye ทุกคน love นะ จุ๊บจุ๊บครับ love นะ จุ๊บจุ๊บ